สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายก็สิพาลงท่งลงท่าหากินหาอยากอยู่เด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ ไป ยายก็สิไปหากินหาอยากอีกเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะจ้าเนาะ ไปหาเก็บเห็ดเนาะจ้าเนาะ เก็บเห็ดคือเก่าเนาะจ้าเนาะ ตาทองลุย ไป เปลี่ยนบรรยากาศเนาะจ้าเนาะ ไปหาหยังตาทอง
โอ้ย สิไปเบิ่งเห็ดเฟือง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ไปหาเบิ่งเห็ดเฟืองเนาะจ้าเนาะ สิมานี่บ่เด้อจ้าเด้อ หมู่เขา
บ่ได้เก็บเห็ดปวกก็เก็บเห็ดเฟือง
<laughs> ยายไปใกล้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นเบิ่งเห็ด อันนี้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งเห็ดเฟืองเบิ่งเนาะจ้า มันสิออกบ่จ้า ไปเรื่อยๆ ไป ห้องเช้าเนาะจ้าเนาะ หาแต่เช้าเลย วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ หาเห็ดเฟืองเบิ่งเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ไปงัดทั้งงัดเห็ดปวกก็หาเห็ดเฟือง <laughs> ไปลุ้นเบิ่ง สิหมานบ่ สิมีบ่เนาะจ้าเนาะ ยามรอบทุกมื้อ หลายก็เปลี่ยนบรรยากาศหาเห็ดเฟืองเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ไปลุ้นเบิ่ง สิหมานบ่มื้อนี้ สิหมานคือซุเทื่อบ่ มันสิออกบ่ เห็ดปวกออก เห็ดเฟืองก็ออกเลยเนาะจ้าเนาะ ไป ลุย ตื่นเช้าทำมาหากิน แม้แต่รถส่งน้ำแข็ง แล่นแต่เช้าเนาะจ้าเนาะ ชีวิตบ่สิ้นก็พากันกระดิ่นกันซุคนเลยเนาะจ้าเนาะ ลุย ทำมาหากินเลย <laughs> ไป ลุยเบิ่งพี่น้อง หาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เปิดหาไปเรื่อยๆ จะได้เฒ่า มีบ่ ออกบ่ ให้เบิ่ง เดี๋ยว พี่น้อง อุ้ย กำลังตุ่มตัวนี้ เก็บเฒ่าเก็บ ไอ้นี่กำลังจะแกงเนิน เฮ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย กำลังออก กำลังออก เอาตุ่มซะมีเลยเฒ่าไปแกงกำลังแตกเพาะเลย บ่แกงก็เสียปนเนาะพี่น้องเนาะ นั่น เห็นบ่ นี่ หมาน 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 นี่ ได้เห็ดเฟืองกันเนาะจ้าเนาะ นี่เห็ดเฟืองก็เอาเห็ดเฟือง แล้วว่าเห็ดปวกออก ตัวเห็ดเฟืองออกเฒ่า ไป งมเบิ่ง
บ่งมบ่ได้เลยพี่น้อง บ่เห็น
บ่เห็นหุง มันน้อยแฮง นี่ เปิดออกแฮง เออ น่ะ ส่ำนี่แหละกำลังแกง นั่น มันนี่ตัวใหญ่ๆ มันพี่น้อง ปื๊ด นั่น นี่ เบิ่งยาวๆ ไปเลยเด้อจ้าเด้อ
โอ้ ขึ้นเร็ว ตึก
ๆ นะ
เชียร์กะเชียร์คัก
ไก่ เบิ่ง งมเบิ่ง เออ
บ่งม
จุดเคยออกนะจ้า ให้ได้นี่เด้อ พอได้กินได้อยากแน่
ที่บ่ฮู้เฮ็ดอยู่เด้อพี่น้อง
ไป พี่น้อง ไห้เขา ปื๊ด นี่ ปืดออก อุ้ย ไข่ใหญ่ตัวละเฒ่าตัวนี้ ไห้ มีไข่เดียวนะ
นี่
ปื๊ด นี่พี่น้อง อุ้ย เออ เหยียบมุน เหยียบหยังเนาะ เอาเก็บ นี่ ไข่รุ่นนี้ใหญ่เนาะเฒ่านี่ นี่ นี่ตัวนี้ อุ้ย อุ้ย ส่ำไข่ไก่เลย พี่น้องเอ้ย หมาน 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 หมานแล้วไป เปิดไป ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง มันทับไว้อยู่ นั่นเด้ไข่หนึ่ง ปื๊ด นี่พี่น้อง โอ้ย ปนสองดอกสามดอกก็อิ่มแล้ว พี่น้องเอ้ย เออ
ไปกระตาก่อน
ไป
กระตาดึง
เออ
เอาไว้บ่ได้
เออ
อุ้ย
โอ้ย เบิ่ง
คมหอดหลัง
โอ้ย ก็โคตรสิล่มเนาะ พี่น้อง เออ
หา งมหา
งมหานะ
เออ
งมเบิ่งเอา มันมืดดำหมดเลยเนาะเฒ่า ให้เบิ่งเจ้าตัวนี้ ปื๊ด ตัวนี้ก็ไข่ใหญ่พี่น้อง
มันดำเป็นน้ำเพื่อง
มันดำ
แม่นส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ฮู้เด้อ
ต้องงมเอานั่น เห็นบ่พี่น้อง นั่น ปื๊ด เห็นบ่ๆ
ไข่ใหญ่
ไข่ใหญ่ๆ งามๆ เลยพี่น้อง
ไข่ใหญ่ๆ โตๆ
เออ หมานหมาน เฮ้ย แม่นหยัง คมถึงหยังเขียด เต้นออก แม่นหยังเขียด แม่นหยัง
ก็บ่เห็น
หาไปเรื่อยๆ พี่น้อง เอาหาทางพุ้น ข้อยจะหาทางพี้ ฮะ หยังเฒ่า อุ้ย ดอกนั่นเฒ่านะ เฒ่าก็เอาไว้เฒ่า เป็นเสื้อมันเฒ่า ให้เบิ่ง ไว้เป็นเสื้อได้บ่ โอ้ย กำลังแกงพี่น้อง นั่น งามๆ เห็นบ่
เปิดบ่ได้เด้อพี่น้อง
เปิดหาแล้วจะมันเสียนี่ มันจิก ลงไปเบิ่ง เป็นจะได้เฒ่า คันเห็นก็เอิ้นข่อยแหน่เด้อ ข่อยจะหาทางพี้ก่อน
มาตรงนึง
ติ อ๋อ ไป อุ้ย ดำ แนมบ่เห็นเลย ต้องงมเบิ่งเอา พี่น้อง ดำไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย ปูนงม
น้อยปานไก่เคียเลยพี่น้อง งมเบิ่ง บายๆ เบิ่งซื่อๆ
ให้เขา ข้ามือ ให้
โอ้
ปื๊ด นี่พี่น้อง ให้เห็นหงบ่พี่น้องนั่น เอ้า นี่ นี่ นี่ไข่หนึ่งออกหนึ่งนอก
นี่
เห็นหงบ่พี่น้อง โอ้ย นั่น
ดำปิดเลย
ดำปิดเลย งม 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 โอ้ย หม่องนี้มันหลี ดำปิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ตก
งมเอา งมเอา เต็มกำเลยพี่น้อง
ยู ใส่หู
พุ่นเด้พี่น้อง พุ่นเด้ เห็นบ่ เออ นั่น นี่ เออ เออ คาบเบิ่งมือเด้อ เออ ไงออก เอ้า นั่น
บ่ไงออกบ่ได้พี่น้อง มันบ่เห็น
เออ มีแต่ไข่งามๆ พี่น้อง โอ้ย ออก เดี๋ยวมันออกหลีอยู่นี่เอง
โยก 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 โยก
ข้าม
บัง
บัง นั่น เห็นบ่ตัวนี้ โอ้ย งามๆ เลย
บายมันก็
เห็ดเบื่อที่ดึงออกมา
ตัวนี้เสื้อมัน
เสื้อมันจะทองมา เอาไป นั่น ไป เก็บสิล่ะ
เออ เขาจะ
เออ นั่น ปื๊ด พี่น้อง ไข่ใหญ่ๆ งามๆ เลย เออ ดึงออกมาหาเบิ่ง นี่พี่น้อง อ้อ ไงออก อุ้ย ออกมาจากพี่เอง ปื๊ด พี่น้อง เห็นบ่ เก็บ เสาเก็บ เอ้ย นี่ อุ้ย บายเอา อุ้ย หมานหมานเลย เอ้ย นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เนาะเฒ่า นี่ ปื๊ด นี่ ปื๊ด มันอยู่เขาหลีอยู่เอง มันมืด มืดตึ๊บเลยเนาะเฒ่า มันอยู่ทางใน
จ้า จ้า ไอ้หลุดมือ
โอ้ย มันอยู่นี่หม่องลึกๆ ออกมาใกล้สิถึงกอไผ่พอดีเนาะ
ถือที่แดงแล้ว เห็นบ่
นั่น เห็นบ่ อยู่สูงๆ นี่ เอ้ย นั่น เห็นบ่ เอาไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ออกมาฮอดพี้เลย นี่เจ้า หาเบิ่ง เห็ดปวกเบิ่ง แล้วมันมีอยู่ปะเลาะเพื่อง <laughs> นี่กอไผ่เนาะจ้ะเนาะ ไป นั่นเด้ หม่องนั้นมันทันได้เปิดอยู่น่ะ
ตุ้มขึ้นปุ๊บๆ เลย
จุ่มใหญ่เนาะ เอ้ย ให้เบิ่ง นี่ก็ตาเฒ่า
นี่
ปื๊ด พี่น้อง นี่ มื้อนี้ได้แต่ไข่ ปื๊ด ไข่งามๆ เลย ได้พอได้ป่นได้แกงอยู่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะไปป่น นี่ เห็นบ่ งามอยู่ ว่าหาหมดแล้วเพิ่นว่า ยังพ้ออยู่
ข้าหนา เปิดดุหลายก็บ่เห็นมัน
ไป
มันหล่อนออก
ไปเฮือนเฮาบัดนี้ ได้หลายอยู่ ได้พอได้ป่นได้แกงอยู่ จบอยู่ ใหญ่ๆ งามๆ เอาเสาเอาใส่ โอ้ย นี่ นี่ พี่น้องเห็นบ่ ปื๊ด เอเล่เลยพี่น้อง มาเอาในยายไปป่นเด้อจ้านี่ ได้อยู่โลหนึ่งบ่เฒ่าเนาะ มาเอาไปป่นเด้อจ้าเด้อ เอาบัดนี้ยายก็สิจบคลิป มาหาเห็ดเฟืองเนาะจ้าเนาะ นี่ ปื๊ด งามๆ เลย ไป จบคลิป มาหาเห็ดเฟืองไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ มาเอาในยายไปป่นสู่ผู้สู่คน ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่ ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไป สวัสดีจ้าอีกครั้ง เดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ ยิ้มหน่อยเวลาจะลำยิ้ม นี่ <laughs> เออ โอ้ พี่จะได้เฒ่าแฮงก็เจ็บหลังเจ็บแอวที่เฒ่าเอ้ย
เจ้านั่นตัว
เออ เบิ่งติล่ะ ตาทอง เบิ่งตาทองย่างเด้อพี่น้องเอ้ย แอวก็พอแอว ไปจะได้กระสู้กับยายเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับ <laughs> ลุย <laughs> ไปเฮือนต่อ บัดนี้จะไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากตำป่นเนาะจ้าเนาะ อยากได้ไปเฮ็ดตำป่นกินแซ่บๆไปเลย แต่ยายสิบ่เฮ็ดให้เห็นดอกเนาะจ้าเนาะ ไป ลุย เบิ่งบรรยากาศยามเช้า นี่ เห็นบ่ ตะเว็นขึ้นแล้ว นี่ ยายจบคลิปแล้ว ยายให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ไป พุ้นตาทองย่างไปไกลค่ะ ไป บัดนี้ แฟนคลับมันถาม ไปหาทางไหนเนาะ
ไปพุ้น
เออ ให้มันหมานเด้อ <laughs> เพิ่นพากันไปหาเห็ดปวกเนาะจ้าเนาะ ยายบ่ได้ไปติ